นะ
นาทีหนึ่งบินได้1,300 เมตรอะครับ
โอ้โหครับ
1,300 1,400
ครับ นี่ของพี่มาปล่อยเนี่ย ขอถ่ายรูปหน่อยนะพี่นะ
ครับผม
อะไรผมออกนะ โอ้ นี่บินกลับกรุงเทพเลยนะเนี่ย
สวยนะ
บินกลับกรุงเทพเลย
เดี๋ยว อาทิตย์นี้ต้องไปแข่งอำเภอพลขอนแก่นนะครับ
อ๋ออำเภอพลขอนแก่น ถ้าเราแข่งเสร็จต้องให้บิน
300 กว่าโล
เราไปอำเภอพลให้บินกลับมาบ้านเราอีก
ไม่เกี่ยวครับเราก็เหมือนอย่างเงี้ยจับมันมาไปลงทะเบียนที่สมาคม
ครับครับ
จุดแข่งนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวสมาคมเขาก็จับนกใส่รถคันเดียวกันหมด
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะมันไม่เหมือนนกพิราบที่เราเห็นทั่วไป
อ๋อใช่คนละสายพันธุ์นะเหมือนกับไก่ชนนะครับ
อ๋อตัวเบอร์เอกเลย ครับ
มันเป็นนกที่พัฒนาสายพันธุ์แล้วสำหรับนกแข่งโดยเฉพาะ
ครับ ดูเลยใหญ่มาก
นกพวกนี้มันเป็นสายพันธุ์มันส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศ
ครับ ครับ
ที่เขาแข่งชนะเลิศมาแล้วเขา พวกเราก็ไปซื้อลูกซื้อหลานมันมา
ครับ
ซื้อตัวเก่งๆมาทำพันธุ์นะครับ
ยังกับไก่เลย ใหญ่มากเลย ยังกับไก่ตัวหนึ่งเลย